พระรุ่นมหัศจรรย์รุ่นกองพันสถาปนา ครูใหญ่นึกทีไรปลื้มทุกทีเลย นี่จะเป็นครั้งแรกนะ ที่จัดบวชเข้าพรรษา ถึงพันกว่ารูปนี่มัน ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ บวชเพื่อ นอกจากตัวเองแล้วยังมาทำหน้าที่เป็น พระพี่เลี้ยงพระพี่ชายรุ่น กองพันเจ็ดพันตำบล เพื่อสถาปนาลารูปในอนาคตเนี่ย แม้จะมี ความยากลำบากแค่ไหนเนี่ย แต่ก็ฝ่าฟันมาได้ ด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่เบิกบาน พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ของการอยู่จำพรรษาแล้วเนี่ยเป็นวันมหาปรณา แต่นึกย้อนหลังก็จะมีปิติสุขมาก ก็ยังไม่เห็นที่ไหนเขามีกันนะทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย บวชมาแล้วได้ทำหน้าที่เป็นพระพี่ชาย พระพี่เลี้ยง ทั้งที่ได้บวชได้ไม่กี่วันนะ แค่ดูแลตัวเองก็หืดขึ้นคอแล้ว นี่หืดขึ้นกะโหลกเลย ไอตอนเป็นพระพี่ชายพระพี่เลี้ยงเนี่ย ตื่นก่อนนอนที่หลัง ถ้าใครอยากจะรู้ลำบากอย่างไรเนี่ยมา มาลองดู นี่นะจ๊ะ และจะได้รู้จักรู้ซึ้งและจะเข้าใจ ครูไม่ใหญ่ไม่ได้พูดเกินความเป็นจริงเลย นึกว่าคนโอ้โหหลากหลายมารวมกัน มาด้วยบุญบันดาล เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็อะไรบันดาลมันก็แล้วแต่นี่นะ <laughs> ไม่ง่าย โดยเฉพาะขันติธรรมเนี่ย ความอดกลั้นอดทนอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ เป็นตบะธรรมอย่างยิ่งเลยเนี่ยอืม เพราะว่าจะเป็นพระพิชัยกับผู้ที่ไม่เคยบวชมาใหม่มาจากไหนก็ไม่ทราบนะ ไม่ได้ถามนะ <laughs> เหนื่อยเยอะแยะ และเจออากัปกิริยาหลากหลายเพราะเพราะว่า ยังติดการเป็นคฤหัสถ์อยู่ นึกอะไรไม่เคยออก ที่จริงก็ไม่ได้เจตนานะแต่ว่า คุ้นเคย นี่นะ <laughs> สำแดงออกก่อนงี้นะ <laughs> แต่ก็เจอรอยยิ้มของพระพี่ชายเนี่ย และถ้อยคำมันประเสริฐคำแนะนำที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่เชื่อมะ มาลองดู <laughs> แล้วจะรู้ซึ้งนี่นะ แล้วตื่นก่อนนอนทีหลังที่ทำให้ชนะใจ รุ่นกองบนสถาปนาไปได้ที่หลายๆท่านพร้อมที่จะกลับบ้านเลย แต่เอ๊ะณเวลานี้ ตื่นเข้าห้องน้ำทีไรเอ๊ะเจอทุกทีไอ้นี่ตกลงท่านไม่หลับได้นอนแล้วหรือไงเนี่ย <laughs> ไอ้อย่างนี้แหละจ้ะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่คิดไม่แปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกมหัศจรรย์ทีเดียวครูใหญ่นี่ปลื้มทุกวันนะ ปีติใจทีเดียว แล้วก็เป็นสุขใจ ได้ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ฟื้นฟูการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา และอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกแม้ไม่สะดวกสบายเท่าที่บ้าน แต่ก็อยู่บำเพ็ญสมณธรรมกันได้ อย่างเป็นสุข และก็หลายๆรูปก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี พระอาจารย์ท่านก็บอกว่ามีเยอะให้เขียนประสบการณ์มาซึ่งครูใหญ่ต้องการเพราะจะเอามารวมเป็นเล่มและให้วาด ภาพประสบการณ์ภายในไปด้วย เพราะภาพนี้แหละจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ของมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะ การบวชคราวหน้าแสนรูปเนี่ย แต่ได้เห็นภาพประสบการณ์ภายในอย่างนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากๆทีเดียว ว่าบวชแล้วต้อง เรียน ทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติและก็ให้มี ประสบการณ์ภายในอย่างนี้ เหมือนอย่างพระพี่ชาย ได้ทำมาอย่างนี้เมื่อท่านทำได้เราเป็นพระน้องชายเราก็ต้องทำได้ เห็นไหมเจ้าว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับวงการพุทธศาสนาทีเดียว พระเถระหลายแห่งถามว่า ไม่ถามจริงๆเถอะ ว่าบวชได้ตามตัวเลขนั้นจริงไหม เขาบอกว่าเกินกว่าตัวเลขนิดหน่อยเออ นี่นะ อย่าถามว่าถึงหรือไม่ ให้ถามว่าเกินเท่าไหร่เอออย่างนี้นะ <laughs> มันอย่างนี้นะ